สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 24 กรกฎาคม คุณได้คิงถือถ้วยนะคะ เขาได้ High Priestess ขึ้นมากลับหัว วันนี้คุณกุมภ์ น่าจะมีเรื่องที่โชคดีนะคะ เรื่องส่วนตัวเนี่ย ประสบความสำเร็จนะคะ สุขภาพดีนะคะ โชคลาภนะคะ ได้หมดนะ เรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ มีความรู้สึกที่ดี มีความรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันความรักที่มีอยู่กับ คนที่คุณดิวอยู่ด้วย หรือว่าถ้าคุณยังโสดก็คืออาจจะสามารถมองหานะคะ คนพิเศษได้ทำความรู้จักใครใหม่ได้นะคะ อยู่ในมูดที่อยากที่จะแชร์ ความรักนะคะ หรือว่าความรู้สึกดีๆ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเป็น High Priestess ที่กลับหัว ถ้าคุณคบหากันอยู่แล้วเนี่ย วันนี้แฟนอาจจะมีความคิดมากนะคะ อคติอะไรใดๆเนี่ยน้อยลงทำให้บรรยากาศในความสัมพันธ์ดีขึ้นน่ะ มีการง้อขอคืนดี มีการพูดคุยที่เข้าใจกันมากขึ้น เอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรแบบนี้มากขึ้น แต่ถ้าหมายถึงคนที่โสดนะคะ ก็อาจจะได้เจอคนที่มีบุคลิกแบบที่เมย์บอก คนที่ไม่คิดมาก คนที่แบบเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้ดีนะคะ มีพลังงาน Let your friend help you นะคะ ถ้าคุณไม่สามารถเคลียร์ใจกันได้เองเนี่ย ก็อาศัยเพื่อนได้นะคะ ให้มาช่วยปรับความเข้าใจนะคะ ให้คุณสองคนได้คุยกัน แล้วก็ it's up to you ก็ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะ ว่าคุณอยากจะให้ทิศทางความสัมพันธ์เป็นแบบไหนนะคะ แต่วันนี้เมย์มองว่าคุณเนี่ยพร้อมแล้วที่จะมอบความรักนะคะ ให้กับคนรักของคุณนะ